โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวิน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และแหล่งน้ำให้คงอยู่อย่างยั่งยืน โครงการนี้มุ่งเน้นให้ชาวบ้านขุนวิน ได้พึ่งพาตนเอง ดำรงชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีแนวทางดำเนินงานหลายด้าน ทั้งการปลูกป่าหวายและกล้าไม้มีค่า การสร้างแนวกันไฟ การสร้างฝายต้นน้ำ การปลูกพืชผักอินทรีย์และกาแฟใต้ร่มไม้ รวมถึงการส่งเสริมอาชีพและธนาคารอาหารชุมชน เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคง ให้แก่ครอบครัวในหมู่บ้าน เมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2543 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านขุนวิน หมู่ที่ 16 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ด้วยพระเมตตา พร้อมพระราชทานพระราชดำริ ให้พัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยไม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน แต่ให้คงไว้ซึ่งความเรียบง่ายและความสามัคคีของชุมชน พระราชดำริสำคัญได้แก่ การปรับปรุงฝายและระบบส่งน้ำ การบำรุงรักษาป่าที่มีไม้มีค่า เช่น ตะเคียนทอง จำปีป่า และมะแขว่น การส่งเสริมการปลูกข้าวและพืชปลอดสารพิษ เพื่อเพิ่มแหล่งอาหาร รวมถึงการส่งเสริมด้านสาธารณสุข ให้ราษฎรมีความรู้พื้นฐานในการดูแลสุขภาพตนเอง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวิน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเป็นตัวอย่างการพัฒนาที่สมบูรณ์แบบ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และจิตใจ เป็นการพัฒนาคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยในความอยู่ดีมีสุขของราษฎรไทยทุกคน